สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ดูไก่แจ้นะครับกรงไก่แจ้แบบ2ช่องนะครับ ก็จะเป็นงานชิ้นเดียวกันติดกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตอบโจทย์คนที่เลี้ยงไก่นะสัก2ชุดนะครับ ความยาวก็1.20 เมตรเหมือนเดิมนะครับ ช่องละ60เซนสูง60เซนเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเป็น2ช่องติดกันเลย ตัวนี้มี option พิเศษก็คือติดไฟนะครับ ติดไฟด้วยนะครับ ไฟก็จะรวมอยู่ที่นี่เลย ใช้แบบเดียวกับที่ในบ้านคนเลยนะครับก็จะ ทนทานแข็งแรงหน่อยนะครับ สายไฟอะไร อุปกรณ์เป็นของบ้านคนทั้งหมดเลยเผื่อสายไว้ให้3เมตรเลยนะครับ สายจุกๆเลยนะครับใช้งานกันก็ตัวนี้มีตะแกรงนะครับ ตะแกรงเราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ถอดออกมาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ถอดออกมานะครับ ตัวนี้ เป็นใส่ทรายนะครับ ถ้าเป็นเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ผสมใช่ไหมครับทรายเนี่ยช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องระบบย่อยอะไรเขาดี นะครับ แต่ถ้ามีลูกไก่เราก็สามารถที่ใส่ตะแกรงได้นะครับ สั่งตะแกรงไว้เพิ่มอย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเวลาถอดล้างทำความสะอาดก็ถอดออกมาได้เลย นะครับ ตะแกรงมีไฟพวกนี้เราสั่งเพิ่มนะครับ โดยตัวมาตรฐานก็คือจะเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ด แล้วเราสั่งเพิ่มไปได้เป็นตะแกรงเป็นไฟนี่ก็เพิ่มมานะครับ ชุดนี้ พร้อมใช้งานนะครับจะส่งได้ทั่วไทยนะครับ สนใจรายละเอียดก็โทรศัพท์พูดคุยกันได้นะครับกรงที่ไก่แจ้ด่านเกวียนเนี่ยเราทำ เป็นงานอดิเรกนะครับ ถ้าเกิดใครที่ มีสั่งไปแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยเรามีบริการหลังการขายแนะนำให้นะครับมีตรงจุดไหนที่ต้องปรับต้องแก้เนี่ยบอกนะครับ เราจะได้นั่นนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถสร้างสามารถแก้ไขได้ปรับปรุงได้นะครับ อย่างพวกกรอนพวกมืออะไรมือจับอะไรเงี้ยตะข่าย หรือแม้กระทั่งพื้นสมาร์ทบอร์ดพื้นหลังคง กันครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ มุ้งเมิ้งมีปัญหาอะไรเนี้ยนะครับ โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เราก็ยินดีที่จะแนะนำจะช่วยเหลือกัน เพราะว่าอยากให้ได้ใช้กันนานๆนะครับ อย่างใบนี้เนี่ยเราเป็นไม้หน้าเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ถ้า ใครติดตามของไก่แจ้ด่านเกวียนก็จะทราบดีว่าค่อนข้างที่จะทนถึกหน่อย แล้วก็บึกบึนหน่อยนะครับ ใครที่ชอบงานที่บ้านๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผมก็ทำใช้เองด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีที่เลี้ยงไก่แจ้ก็ ให้มา ทำให้นะครับ ก็พอทำได้ก็ ทำให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ หรือใครที่อยากจะทำนะครับ ใครอยากจะทำกรงทำอะไรเงี้ย ติดขัดยังไงอะโทรศัพท์มาพูดคุยได้เลยครับ เรายินดีให้ความรู้ให้คำแนะนำเรื่องของการทำกรงทำอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการเลี้ยงไก่แจ้เนี่ยกรงไก่แจ้นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ดูแลเขาดีเขาปลอดภัยไข่เขยเขาก็จะดีด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับ คนที่สนใจอยากเลี้ยงไก่แจ้เนี่ยกรงไก่แจ้นี่ สิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไก่แจ้ด่านเกวียน ชื่อในช่อง YouTube ไก่แจ้นครราชสีมานะครับ สวัสดีครับ